เรียนวิชาอะไรลูก
สวัสดีครับอยู่ผมในตอนไหนในตอนนะครับผมตอนนี้ผมเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ
เรียนเรื่องอะไรลูก
เรื่องการปลูกต้นไม้ค่ะ
โอเคครับนี่หนูกำลังจะปลูกอะไรเนี่ย
ปลูกเมล็ดถั่วเขียว
โอเค
เริ่มครบแล้วมั้งนี่ไง
ชุ่มยังชุ่มยังชุ่มแล้วก็ยังอีกหน่อยลูก ชุ่ม
ครั้งเดียว
โอเค โรยห่างๆ นั่นแหละหนูกำลังเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับเรียนออนไลน์นะ
ออนไลน์
โอเค แล้วเดี๋ยวหนูดึงเดี๋ยวหนูก็ดึงเช็ดชู่เนี่ยโปะพอแล้วพอแล้วมั้งพอแล้ว
อีกนิดเดียว
เอาทั่วๆ
ยังไม่คั่ว โอ้ทำไมมันติดเต็มเลย
พอแล้วแล้วก็แล้วหนูก็เอา
ก็เอาทิชชู่มา
เช็ดชู่ ทำเหมือนที่ลองเนี่ยมาโปะทับ
กี่แผ่นพอ
แล้วแต่เลย ไม่ต้องไม่น้อยไปไม่เยอะไปเอาให้มันชุ่มฉ่ำไว้
ชุ่มฉ่ำพอดีพอดีฮะ
แล้วก็ทับซับ
อันนี้3แผ่น
เนี่ยแล้วก็ซับงี้
3แผ่น
ซับงี้ แปะอีกแปะอีก
เอาอีก
นี่ไม่พอแล้วพอแล้วอันนี้พอแล้วเดี๋ยวเอาแค่ชั้นเดียว
แล้วก็
เอานี่เอาเช็ดชู่ซับไปอีกหน่อย
โอ้โห พ่อสอนทำอะไรเนี่ย
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะงอกยังไง
อ๋อมันจะอ๋อ ตอนป.1 ก็เคยทำ
ใช่ไหม
ใช่ อาจารย์เบลมา โอ้โหน้อยเกินไปเอาไม่เป็นไร ก็โอเคอยู่
ซับไว้ เอาอีกดึงมาอีกดึงมาอีกดึงมาซับทางนี้ ดึงมา3 แผ่น
ก็ โอ้โห3แผ่น
ดึงไป
3
แล้วก็ซับแล้วก็ฉีดน้ำให้ชุ่มอย่าให้เปียกมากให้ชุ่มเฉยๆ ซับ โอเค
แล้วก็ฉีดใช่ไหม
ฉีด
ให้ชุ่ม
ให้ชุ่ม
เดี๋ยวลงคลิปหนูด้วยนะพ่อ
ครับเดี๋ยวพ่อเอาส่งไปให้พ่อส่งไปให้
บอกแม่ ลง
โอเคชุ่มยังชุ่มแล้วพอแล้วอย่าให้น้ำนองเยอะชุ่มเสร็จปุ๊บ
โอเค
ชุ่มอีกนิดนึงอีกนิดนึงยัง
อีกนิดนึงเหรอ พอยัง
โอเค เสร็จปุ๊บเราก็เดี๋ยวเราปิดเอาวางไว้ในอุณหภูมิปกติแล้วเดี๋ยวมาดูความ
รอกี่นาทีอะพ่อ
แล้วเดี๋ยวไม่มันก็ต้องรอเป็นวันนะลูกเราก็ต้องมาดูว่าการเจริญเติบโตของถั่วงอกเนี่ยเป็นยังไงแล้วเรามาตามติดตามผลกัน โอเคไหมฝาก ยังไง ฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย100 Subscribe นะครับ เฮ้ยยังไม่ถึงเลย เดี๋ยว